โอเคครับ มาดูตัวอย่าง การบ้านของบทที่ 10 ต่อเลยนะครับ บทที่ 10 จะว่าด้วยเรื่องของออปติกนะครับ ก็คือว่าด้วยเรื่องของการเกิดภาพจาก เลนส์ต่างๆนะครับ หรือปรากฏการณ์ที่ เป็นการเลี้ยวเบนการแทรกสอดของแสงนะครับ หรือแม้กระทั่ง polarization นะครับ ซึ่งตัวอย่างที่เป็นการบ้านเนี่ย เป็นตัวอย่างที่ครอบคลุมนะครับ ทั้งเรื่องการเกิดภาพจากเลนส์นะครับ และก็การ polarization และก็ การเลี้ยวเบนของแสงผ่าน grating นะครับ ไปดูที่ข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกก็คือข้อ 3 ข้อ 3 ในหนังสือนะครับ ตัวอย่างนี้เขาบอกว่านะครับ ถ้าเรา ให้เราหาตำแหน่งของภาพนะครับ เมื่อเราวางวัตถุนะครับ ไว้ที่ระยะต่างๆ หลายข้อเลยนะครับ แต่อาจารย์อาจจะเฉลยเป็น guideline สักข้อหนึ่งสองข้อนะครับ จงหาตำแหน่งของภาพนะครับ ทิศทางของภาพว่าเป็นภาพหัวตั้งหรือหัวกลับนะครับ แล้วก็ หาขนาดของภาพด้วยนะครับ จากวัตถุที่มีความสูง 3 เซน เรารู้ว่าวัตถุเนี่ยสูง 3 เซน นะครับ วัตถุนะครับ วัตถุสูง 3 เซนนะครับ วางไว้ด้านหน้าเลนส์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเลนส์นูนนะครับ ที่มีความยาวโฟกัสคือ 10 เซน อาจารย์เคยอธิบายในคาบแล้วนะครับ ว่าความยาวโฟกัสของเลนส์นูนเนี่ยมันต้องมีค่าเป็นบวกนะครับ เพราะว่ามันเป็น เลนส์ที่มีค่ามีลักษณะรวมแสง โดยที่วางวัตถุไว้ที่ตำแหน่งดังนี้ A 50 เซน B 5 เซน นะครับ แล้วก็ C 20 เซนไว้หน้าเลนส์นะครับ อาจารย์จะ อุ๊บโทษทีครับ อาจารย์จะขอทำตัวอย่าง สักตัวอย่างหนึ่งนะครับข้อ A อาจารย์วาดรูปนิดนึงเพื่อให้เห็นภาพ เรามีเลนส์นะครับเลนส์นูน ความยาวโฟกัสก็คือ 10 เซน นะครับ ทีนี้ข้อ A เนี่ยเขาบอกว่าวางวัตถุไว้ที่ระยะ 50 เซนหน้าเลนส์แสดงว่าวัตถุอยู่ตรงนี้นะครับ อาจารย์ให้วัตถุตัว O แล้วกันนะครับ ระยะวัตถุอาจารย์ให้เป็นตัว S นะครับ ก็คือ 50 เซน S หมายถึงระยะวัตถุนะครับ ระยะวัตถุ ทีนี้สิ่งที่เราอยากจะคำนวณก็คือเราอยากจะรู้ระยะภาพนะครับ แน่นอนภาพถ้ามันเป็นภาพจริงมันจะมาเกิดหลังเลนส์นะครับ ภาพจริงจะเกิดฝั่งนี้ ภาพจริง จะเกิดหลังเลนส์ถ้าเป็นภาพเสมือนจะเกิดฝั่งนี้ อันนี้คือภาพเสมือน นะครับ ภาพจริงมักจะเกิดหลังเลนส์นะครับ ภาพเสมือนจะเกิดอยู่หน้าเลนส์ ทีนี้ภาพจริงจะเป็นภาพหัวกลับ ภาพเสมือนจะเป็นภาพหัวตั้ง ภาพหัวตั้งคือภาพเสมือน ภาพเสมือน ภาพหัวกลับเนี่ยจะเป็นภาพจริง นะครับ เอาละ เรามาหา ระยะของภาพกัน อาจารย์ให้ระยะภาพแทนด้วย s dash นะครับ ระยะภาพ ทีนี้สมการของการคำนวณนะครับ มีสมการเดียวง่ายๆเลยก็คือ1ส่วน f เท่ากับ1ส่วนระยะวัตถุบวกกับ1ส่วนระยะภาพ ง่ายๆเลย ถูกไหมครับดังนั้นเราแทนค่าเลย1ส่วนโฟกัสก็คือ10เซนเป็นถ้าเป็นเลนส์นูนความยาวโฟกัสจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับถ้าเป็นเลนส์เว้าความยาวโฟกัสจะเป็นเครื่องหมายลบ วัตถุอยู่ที่ระยะ50เซนแต่ว่าอาจารย์ไม่รู้ว่าภาพเกิดที่ไหนนะดังนั้นเราต้องหา ระยะภาพนะครับ จากสมการนี้ถ้าเราย้ายข้างนะครับเราจะได้เป็น1ส่วน10ลบ1ส่วน50เท่ากับ1ส่วน s dash นักศึกษาบวกลบเศษส่วนเป็นเนาะ แน่นอนว่าคอรนอมันก็คือ50 10หาร50ได้5 50หาร50ได้1ดังนั้นคำตอบมันจะออกมาเป็น4ส่วน50เท่ากับ1ส่วน s dash ดังนั้นถ้าอาจารย์สลับสมการอาจารย์จะได้ s dash เท่ากับ50ส่วน4เซน50ส่วน4ลองเอาอาจารย์ลองกดเลขนะครับ50ส่วน4มันคือ 12.5 เซนดังนั้นสิ่งที่เราคำนวณได้เราจะเห็นว่า s dash เป็นเครื่องหมายบวก ถ้า s dash เป็นบวกนะครับถ้า s dash เป็นบวกแปลว่ามันคือภาพจริง ถ้า s dash เป็นลบแปลว่ามันคือภาพเสมือน เพราะนั้นนักศึกษาก็ตอบได้แล้วครับว่ามันคือภาพจริงหัวกลับ นั้นคำตอบข้อ A คือ ข้อ A นะครับก็คือภาพจริง หัวกลับ เกิด ที่ไหนครับ หลังเลน เป็นระยะ s dash เท่ากับ 12.5 เซน ตอบแล้ว ทีนี้เขาให้เราหาขนาดของภาพด้วย การหาขนาดของภาพเนี่ยคำนวณจากกำลังขยายนะครับ การหาขนาดของภาพ คำนวณจาก กำลังขยาย นิยามของกำลังขยายมันคือเอาขนาดภาพ หารด้วยขนาดวัตถุ หรือเอาระยะภาพ หรือ s dash เนี่ยนะครับ หารด้วยระยะวัตถุ หรือ s ก็ได้ ดังนั้นเราไม่รู้ขนาดภาพ แต่เรารู้ขนาดวัตถุคือ3เซนใช่ไหมครับโจทย์บอกว่าวัตถุมันสูง3เซนอาจารย์ก็แทนค่าเป็น3เซน ระยะภาพอาจารย์เพิ่งคำนวณมาเมื่อกี้คือ 12.5 เซน ระยะวัตถุอยู่ที่50เซนมั้งถ้าอาจารย์จำตัวเลขไม่ผิดถูกไหมครับ ถูกต้อง ดังนั้นเราก็แค่คูณไขว้ขึ้นไป นะครับเซนติกับเซนติก็ตัดกันดังนั้นขนาดภาพ จะมีค่าเท่ากับ 12.5 ส่วน 50 คูณ 3 เซนติเมตร นั้นระยะมันก็จะเท่ากับหน่วยมันก็จะเป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับ คำตอบก็คือ 0.75 เซนติเมตร ครับดังนั้นมันเป็นภาพขนาดเล็กหัวกลับนะครับเป็นภาพหัวกลับขนาด 0.75 เซนติเมตร ตอบแล้ว ทีนี้ข้อ B นะครับข้อ B เขาเปลี่ยนระยะนะครับจาก 50 มาเป็น 5 เซนก็คือเปลี่ยนตัวเลขนี้ แล้วก็หาระยะนี้เหมือนเดิมแทนค่าเหมือนเดิมข้อ C ก็เปลี่ยนจากระยะ50 เป็น 20 ก็คำนวณเหมือนเดิมนะครับ อาจารย์ลองทำตัว B ให้ดูนะครับข้อ B อาจารย์ลองทำข้อ B ให้ดู ข้อ B เนี่ยอาจารย์ไม่วาดรูปแล้วกันนะครับอาจารย์ขอ วาดรูปหน่อยก็ได้ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจเนาะ ความยาวโฟกัสยังเป็น 10 เซนเหมือนเดิมแต่ว่าวัตถุอยู่ตรงนี้ วัตถุอยู่ที่ระยะแค่ 5 เซน คำถามคือภาพเกิดที่ไหน เราก็ยังไม่รู้เนาะ แต่ว่าเราคำนวณได้นะครับ คำนวณ จาก1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash โฟกัสยังเท่าเดิมก็คือ 10 ระยะวัตถุระยะภาพเปลี่ยนนะครับจาก 50 เนี่ยเหลือแค่ 5 เซน นะครับบวกกับ s dash ก็คือ1ส่วน s dash ไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเคอาจารย์นึกว่าอาจารย์ดูตัวเลขผิด5เซนถูกต้องแล้ว ย้ายข้างมาครับ1ส่วน10ลบ1ส่วน5เท่ากับ1ส่วน s dash ครนเป็นเลข10แน่นอน10หาร10ได้1 5หาร10ได้2เท่ากับ1ส่วน s dash ดังนั้นแปลว่า มันติดลบ1ส่วน10เท่ากับ1ส่วน s dash ถ้าอาจารย์กลับเศษเป็นส่วนอาจารย์จะได้ s dash เป็นลบ10เซน จำได้ไหมครับ s dash เป็นลบมันแปลว่าอะไรเมื่อกี้อาจารย์เพิ่งบอกไป หมาดๆเลย ถ้า s dash เป็นบวกนะครับแปลว่ามันเป็นภาพจริงถ้า s dash เป็นลบมันเป็นภาพเสมือน ภาพเสมือนมักจะหัวตั้งดังนั้น อันนี้มันคือภาพเสมือนแน่นอน ภาพเสมือนหัวตั้ง อยู่หน้าเลนด้วยนะครับอยู่ฝั่งนี้ นี่คือภาพ ห่างจากเลนอาจารย์เขียนตรงนี้เป็นภาพแล้วกัน ห่างจากเลนตรงนี้คือ10เซน นะครับดังนั้นเป็นภาพหัวตั้ง อยู่ด้านหน้าเลนห่างจากเลน10เซน เขียนไหมครับ ทีนี้หาขนาดภาพ ขนาดภาพส่วนด้วยขนาดวัตถุ นะครับ เท่ากับระยะภาพ หารด้วยระยะวัตถุ ขนาดภาพไม่รู้ ขนาดวัตถุเท่าเดิมคือ3เซน ทีนี้ระยะภาพเรารู้แล้วว่ามันคือลบ10เซนก็ใส่เครื่องหมายลบไปเลยนะครับ แล้วก็ระยะวัตถุ ก็คือ5เซน นะครับดังนั้นขนาดภาพ จะมีค่าเท่ากับ10ลบ10เซนคูณ3เซนหาร5เซน นะครับ คำตอบมันจะตัดเลขลงตัวเลยมันจะได้ลบ6เซน แปลว่าภาพจะขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นภาพเสมือนนะครับ เป็นภาพเสมือนขนาด6เซน เป็นภาพหัวตั้งขนาด6เซน นะครับ นี่ก็คือตัวอย่าง การคำนวณหา ตำแหน่งภาพนะครับ แล้วก็หาขนาดของภาพ ในบทนี้ก็จะมีสมการสำคัญอยู่ 2-3 สมการนะครับในเรื่องของการคำนวณภาพที่เกิดจากเลนส์ต่างๆสมการแรกเลยก็คือสมการที่เรา เอาไว้คำนวณหาตำแหน่งของภาพตำแหน่งของวัตถุแล้วก็ระยะโฟกัสของเลนส์ ก็คือ1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash แล้วก็อีกสมการหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือสมการของกำลังขยาย นะครับ โอเคนี่คือตัวอย่างอาจารย์ขออนุญาตไม่เฉลยข้อ C นะครับนักศึกษาไปทำต่อเองได้ ต่อไปมาดูข้อที่6นะครับซึ่งเป็นข้อ2ในการบ้านนะครับข้อ6นี้ที่นี่ก็คือข้อ6ในหนังสือ ข้อที่6เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของ พฤติกรรมหนึ่งของแสงเขาเรียกว่า polarization โดยการดูดกลืนก็คือมีแผ่นโพลารอยด์2แผ่น เขาบอกว่าแผ่นโพลารอยด์2แผ่น P1 และ P2 ถูกจัดวางให้โพลารอยด์ทำมุมกันเทต้า ซึ่งทำให้แสงทะลุผ่านมามีความเข้มเหลือแค่ 25% ของความเข้มแสงสูงสุดที่ทะลุผ่าน แผ่นแรก นะครับจริงๆทะลุผ่านแผ่นแรกนะครับไม่ใช่ทะลุผ่าน2แผ่นแน่นอน จงหามุมเทต้า ความหมายของโจทย์ข้อนี้คือเราจะต้องวาดรูปให้ได้ก่อน หมายถึงว่าเราจะต้องจำให้ได้ก่อนว่าไอ้ polarization ที่อาจารย์สอนนี่มันอยู่บทไหนมันอยู่หน้าไหนต้องไปเปิดดูนะครับ อาจารย์ขออนุญาตไม่พูดถึงเลคเชอร์เนาะมันจะเสียเวลาในการทำแบบฝึกหัด แล้วก็นักศึกษาก็ลองทำการบ้านดูคือโจทย์ข้อนี้เรามีแหล่งกำเนิดแสง นะครับ แล้วก็มีแสงมาโอเคสมมติอาจารย์วาดทิศทางของแสงอาจารย์มีแผ่นโพลารอยด์ตัวที่1นี่คือ P1 นะครับทีนี้แสงที่มันผ่านแสงที่มันทะลุผ่านโพลารอยด์ตัวที่1มาเนี่ยเราจะเรียกว่าแสงโพลาไรซ์เราเรียกความเข้มแสงตรงนี้ว่าความเข้มแสง I0 หรือความเข้มแสงสูงสุดเลยครับ I max เลยนะครับ ทีนี้สมมติว่ามันมีโพลารอยด์อีกแผ่นหนึ่งวางอยู่ตรงนี้ นี่คือ P2 โดยที่โพลารอยด์2แผ่นเนี่ยครับเอียงทำมุมเทต้าต่อกัน เนี่ยมุมนี้คือมุมเทต้าเขาบอกว่าความเข้มแสงตรงนี้เหลืออยู่ 25% ของความเข้มแสงสูงสุด ที่ทะลุผ่านแผ่น ที่ทะลุผ่าน2แผ่น ความเข้มแสงสูงสุดที่ทะลุผ่าน2แผ่น ความหมายของอาจารย์คือความหมายที่อาจารย์เข้าใจในโจทย์นะครับ ความหมายของมันคือทะลุผ่านแผ่นแรกมา ทะลุผ่านแผ่นแรกมา เพราะว่าโจทย์เขาเฉลย 60 องศา แผ่น P1 ดังนั้นไอ้ 25% มันคือ 25% ของ P1 25% โทษทีของ I0 นะครับ ทีนี้สมการในการคำนวณหาความเข้มแสงที่ทะลุ 2 แผ่นมาเนี่ยครับ สมการความเข้มแสงตัวนี้มันคำนวณได้จากสมการของมาลุสก็คือ I0 cos ยกกำลัง2เทตา นะครับ นี่คือความหมายของมัน ทีนี้โจทย์ให้มาว่าความเข้มแสงที่ทะลุผ่านแผ่นที่ 2 มานี่คือ 25% ก็คือ 25 ส่วน 100 ของ I0 นะครับ จับเท่ากับ I0 cos ยกกำลัง2ของมุมเทตาดังนั้น I0 มันตัดกันได้ นะครับ ดังนั้นอาจารย์ก็จะได้คำตอบมาเป็นอาจารย์ขอย้ายมาเขียนตรงนี้นะครับ มันไม่มีพื้นที่เขียนเนาะ อาจารย์จะกลายมาเป็น 0.25 จับเท่ากับ cos theta กำลัง2ดังนั้น cos theta จะต้องเท่ากับ square root ของ 0.25 นะครับ square root ของ 0.25 มันจะได้เป็น 0.5 ครับ 0.5 ดังนั้น cos อะไรถึงได้ 0.5 หรือพูดง่ายๆคือ theta มันคือ arc cos ของ 0.5 นะครับ นักศึกษาลองกดเครื่องเลขดูก็ได้นะครับ shift cos ก่อนนะครับ แล้วก็วงเล็บ 0.5 มันจะได้ออกมาคือเลข 60 นะครับ ดังนั้นอาจารย์ชำเลืองดูเฉลย อาจารย์ก็เลยมั่นใจว่าความหมายของไอ้ 25% เนี่ย มันคือ 25% ของ I0 นะครับ ดังนั้น I0 ตรงเนี้ย มันคือความเข้มแสงที่ทะลุผ่านแผ่นแรกมาก่อน ผ่านแผ่น P1 มานะครับ ดังนั้นสมการของมาลุสนะครับ มันเอาไว้คำนวณหา ความเข้มแสงที่ผ่านโพลารอยด์2แผ่น หรือพูดง่ายๆคือเป็นการคำนวณหาความเข้มแสงที่เป็นคู่นั่นเอง ในเลคเชอร์อาจารย์ก็อธิบายไว้อยู่นะครับ ที่มาของสมการของมาลุสและก็วิธีการใช้ นั้นถ้าเราเปลี่ยนมุมของโพลารอยด์นะครับไปเรื่อยๆ ความเข้มแสงก็จะเปลี่ยนไปนั่นเอง นั้นสมการที่สำคัญในเรื่องของ polarization คือสมการนี้ I เท่ากับ I 0 cos ยกกำลัง2 theta โดยที่ theta คือมุมระหว่าง P1 กับ P2 นะครับ ตัวอย่างนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็หวังว่านักศึกษาจะทำได้ ต่อไปไปดูตัวอย่างข้อสุดท้ายครับในบทที่9โทษทีในบทที่ 10 นะครับ ตัวอย่างข้อสุดท้ายนี้นะครับก็คือตัวอย่างที่ 8 ในหนังสือนะครับ อาจารย์เขา copy มา หมายถึงว่า copy โจทย์มานะครับ แล้วก็เอามาทำ ข้อนี้เป็นเรื่องของการเลี้ยวเบนผ่าน grating ครับ จริงๆ สมการของ grating ก็มีให้อยู่แล้วนะครับในเลคเชอร์หรือแม้กระทั่งในหนังสือก็มีสมการให้ดู นักศึกษาก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ เขาบอกว่าห้องปฏิบัติการนะครับ มี grating เลี้ยวเบนอยู่ในชนิดที่เป็น 5,000 เส้นต่อ 1 เซน หมายถึงว่า 1 เซนมีอยู่ 5,000 เส้นครับย้ำนะครับมันคือ 5,000 เส้นต่อเซน นักทดลองฉายแสงสีเดียวที่มีความยาวคลื่น 600 นาโนเมตรไปบน grating ต้องการสังเกตริ้วการแทรกสอดนะครับที่อยู่บน grating นะครับ ที่อยู่บนฉากนะครับ ที่อยู่ห่างจาก grating ออกไปเป็นระยะ 2 เมตร หมายถึงถ้าเราวาดรูปถ้าใครจำ setup lab ได้นะครับ มันจะเป็นเลเซอร์เนาะ มันจะเป็นเลเซอร์ ฉายแสงไป <coughs> แล้วก็มี grating อยู่ นี่มันคือ grating แล้วก็จะมีฉากฉากอยู่ตรงนี้ นี่คือฉาก แล้วเราก็จะเจอจุดของ grating คือจุดตรงกลาง แล้วก็จุดข้างๆมัน แบบนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าระยะห่างระหว่างฉากกับ grating อาจารย์ให้เป็นตัว L แล้วกันนะครับ ก็คือ 2 เมตร ระยะห่างนี้ 2 เมตร จงหามุมที่สอดคล้องกับแถบสว่างแถบแรก พูดง่ายๆคือเขาต้องการหามุมที่ มันเบนไปแบบนี้ครับ มันเบนไปที่ แถบสว่างแถบแรกเนี่ย มุมนี้ มุม theta เนี่ย นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเรา จำภาพได้มันจะเป็นภาพอย่างนี้เนาะ อันนี้คือจุด m เท่ากับ 0 แล้วข้างๆมันจะเป็น m เท่ากับ 1 ฝั่งนี้ก็จะเป็น m เท่ากับ 1 เหมือนกัน ตอนนี้โจทย์ต้องการให้เราหามุมนี้ครับ อาจารย์วาดภาพให้เห็นภาพชัดเจน อันนี้คือสิ่งที่อยู่บนฉากนะ ที่มันอาจจะไม่ค่อย อาจารย์อาจจะวาดรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ จงหามุมที่สอดคล้องกับแถบสว่างแถบแรก และหาว่าแถบสว่างแถบแรก อยู่ห่างจากแถบสว่างตรงกลางเท่าไหร่ก็คือหาระยะนี้ หาระยะ x แล้วก็หามุมว่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้เวลาที่เราพูดถึง grating นะครับ สมการในการคำนวณ grating สมการในการคำนวณนะครับ grating ในหนังสือก็มีนะครับ ก็คือ d sin theta เอาสูตรสำเร็จไปเลยดีกว่า มันคือ 1 ส่วน n sin theta เท่ากับ m lambda นะครับ n ก็คือจำนวนของ grating จำนวนเส้นนะครับ grating theta ก็คือมุมที่มันเบนไป มุมที่เบน ออกจากตรงกลางนะครับ ในขณะที่ m ก็คือลำดับ ซึ่งในที่นี้ก็คือลำดับที่1เนาะเพราะเขาต้องการให้เราหาแถบสว่างแถบแรกแปลว่ามันคือ m เท่ากับ1งั้นสมการของ grating คือสมการนี้ นะครับ1ส่วน n เท่ากับ m lambda 1ส่วน n คูณ sin theta เท่ากับ m lambda เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ต้องการหามุมอาจารย์ก็จะกลายเป็น1ส่วนเท่าไหร่นะครับกี่เส้นนะ n คือจำนวนเส้น 5,000 เส้น 5,000 เส้นต่อเซนแปลว่าใน1เซนมันมีอยู่เท่านี้อาจารย์ต้องเปลี่ยนจากเซนเป็นเมตรด้วยนะครับ แล้วก็คูณกับ sin theta เท่ากับ1คูณ lambda m ก็คือเป็น1เนาะ lambda ของเราก็คือ600 นาโนเมตรครับ600คูณ10กำลังลบ9นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ sin theta มีค่าเท่ากับ600คูณ10กำลังลบ9อาจารย์ย้าย 5,000 ขึ้นมาคูณฝั่งนี้ แล้วอาจารย์ก็ย้าย10กำลังลบ2มาหาร อาจารย์กดเครื่องคิดเลขเลย600คูณ10กำลังลบ9คูณ 5,000 นะครับแล้วก็หารด้วย10กำลังลบ2อาจารย์จะได้ sin theta มาเท่ากับ 0.3 ดังนั้น theta ของอาจารย์ก็คือ arc sin 0.3 ก็ลองกด shift แล้วก็กดที่ sin นะครับ แล้วก็วงเล็บ 0.3 ก็จะได้มุมออกมาประมาณ 17.5 องศา นี่คือมุมที่มันเบนไป จากตรงกลาง นะครับ ทีนี้พอเราทราบมุมที่มันเบนไปจากตรงกลางปุ๊บเนี่ยเราอาจจะพอ หา ระยะ x ได้อะสมมติอาจารย์วาดภาพเป็นแนวบนนะครับนี่คือ grating นี่คือตำแหน่ง grating นะ แล้วก็ตรงนี้คือฉาก เราเห็นจุดสว่างมันอยู่ตรงนี้จุด m เท่ากับ0จุด m เท่ากับ1ใช่ไหมเมื่อกี้ ซึ่งเราคำนวณตรงนี้ออกมาได้เป็นมุม เทตานะครับ ทีนี้โจทย์เขาอยากให้เราหาระยะ x ด้วยครับว่ามันเป็นเท่าไหร่โดยที่เรารู้ระยะนี้ก็คือระยะ L เท่ากับ2เมตร นะครับ ดังนั้นจากรูปสามเหลี่ยมรูปนี้เราจะได้ว่า tan theta มีค่าเท่ากับ x ส่วน L ทำไมถึงว่าอย่างนั้นก็คือไซน์ข้ามฉาก cos ชิดฉาก tan คือข้าม ส่วนชิดนะครับ เราก็จะได้ว่ามันก็คือ tan ของมุม 17.5 เท่ากับ x หารด้วย2เมตร ลองกด tan ของมุมนี้ดูนะครับ tan ของมุม 17.5 มันได้ 0.314 0.314 นะครับเท่ากับ x ส่วน2เมตร นั้นย้าย2เมตรขึ้นมาคูณเราจะได้ x เท่ากับ 0.314 คูณ2เมตร นะครับ คำตอบก็คือ 0.6 นะครับ 0.628 หน่วยเป็นเมตรนะครับ ในเฉลย 0.63 นะครับ นักศึกษาลองดูเฉลยด้วยเนาะ ในเฉลยเขามีเฉลยมาให้ด้วยนะครับ 0.63 นี่คือระยะ x มุมเทต้าก็คือประมาณ 17.5 นะครับ อันนี้คือมุมเทต้า โอเค นี่คือวิธีทำนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ grating ก็จะมีสมการที่สำคัญอยู่สมการหนึ่งก็คือสมการนี้ หนักๆเลยนะครับ เพื่อให้หามุมเทต้า เมื่อเราหามุมเทต้าได้เราก็จะสามารถหา ระยะของมุมที่มันระยะที่มันเบนไปออกจากตรงกลางไปได้นะครับ จากการพิจารณารูปสามเหลี่ยมก็คือ tan theta เท่ากับ x ส่วน l แล้วก็เรารู้มุมที่มันเบนไปแล้วนะครับ แล้วก็แทนมุมนี้เข้ามาในค่า tan theta นะครับ แล้วก็ย้ายข้างแก้สมการ สิ่งที่สำคัญคือการกดเครื่องคิดเลขนะครับ นักศึกษามีเครื่องคิดเลขเข้าห้องสอบอยู่แล้ว ดังนั้นนักศึกษาสามารถใช้มันเป็นเครื่องคำนวณได้อย่างสบายมากนะครับ โอเค นี่ก็คือตัวอย่างข้อที่โทษทีการบ้านในบทที่ 10 นะครับ เราก็จะเหลือการบ้านบทที่ 11 กับบทที่ 12 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ในวิดีโอชุดต่อไปนะครับ